สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็อัปเดตหน้างานก่อนกลับบ้านเนาะค่ะ ของทีมงานช่างเทอดค่ะ นี่ก็ช่วงตอนเช้านะคะ มาก็เชื่อมนะคะเนาะ มัดเหล็กนะคะเนาะ มัดเหล็กคานบนเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า แล้วก็ก่ออิฐนี่ค่ะ ก่ออิฐด้านข้างบ้านนะคะ ติดกับบ้านของแอดชัยนะคะ ก็ก่อเสร็จไปแล้วเจ็ดช่องนะคะ ก็เหลือแค่เดินเหล็กนะคะเนาะ เดินเหล็ก เพื่อจะเทคานทับหลังเนาะค่ะ อันนี้ก็คือก่อเสร็จไปแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ก็ช่างก็ไปลุยงานขุดเหมือนเดิมค่ะ ลุยงานขุด เพราะว่าต้องได้ขุดตอนเย็นนะคะเนาะ ขุดตอนเย็น อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ นี่ก็ไปดูช่างขุดดินเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่คือก่อเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ก็เหลือแค่เสียบเหล็กแล้วก็มัดคานเทคานทับหลังเนาะค่ะ เททับหลัง นี่ก็ช่างก็ขุดดินนะคะ ขุดดิน อากาศก็ร้อนมากนะคะ ร้อนคัก ฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะค่ะเนาะ ช่างก็ทำไปโดดน้ำไปด้วยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ขุดดินไปแล้วก็โดดน้ำไปด้วยเนาะค่ะ อากาศร้อนมากเนาะค่ะเนาะ ดินก็ขุดยากหน่อยนะคะ เพราะว่าแข็ง ดินแข็งเนาะค่ะเนาะ ก็จะขุดลึกประมาณสัก 80 เนาะค่ะ 80 เซนนี่ค่ะ นี่ก็ขุดเสร็จไปแล้วหนึ่งหลุมเนาะค่ะ อันนี้คือจะขุดไว้แล้วก็ ขุดไว้แล้วก็ลงเสาเทนะคะ เททับ เทปูนทับตีนเสาไว้เนาะค่ะเนาะ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้เดินเหล็กคานล่างแล้วก็เทคานล่างเนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็ โอ้ ขนาด 5 โมงเย็นแล้วก็ยังร้อนมากเลยนะคะ ร้อนมากเลย อันนี้ก็จะขุดไปหนึ่ง สอง สาม สี่ หกหลุมนะคะนะ หกหลุม พรุ่งนี้ค่อยลุยต่ออีกเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ชมบรรยากาศการทำงานของช่างเนาะค่ะ ไปเรื่อยๆ จ้า
ความเลิกก็บ่ต้องพูดถึง บ่ถึงจักอัน เมื่อยเนาะ แม่นบ่ ไอ้หยังก็ เพิ่นหยัง ผู้จัดการ ข่อยเว้าบ่ทัน แม่นบ่ผู้จัดการ กับผมเว้าถูกบ่
กดไปแล้วอย่าลืมหันเจอเด้
ห่วย ว่าซั่น มันก็สิลืมบ่ได้แล้ว ข่อยบ่อยากคุยเด้ เว้าเรื่องก้นหลุมเลย ผู้จัดการเลย
บ่อยากพ้อจักเทื่อ
ผมบ่อยากพ้ออีกจักเทื่อ มีแต่หิน โอ้ย บ่แม่นข่อยคุยเด้ ผู้จัดการเลย ประเภทหลุมหรือก้นน่ะ ตีนเสมอปั๊บ เหลี่ยมคมกริบพู้นเด้ ความเลิกนี่บ่มีพลาดจักเทื่อ เขาให้อยู่เรื่อย
จ่มบ่หรือจั่งใดนี่
เอาให้ฟัง
โอ้ เว้าให้ฟัง
บ่ธรรมดาเด้
อืม
เทื่อหน้าจะพาข่อยไปกดอีกเด้อ อีกหน่อยให้ มาให้ได้ฮอนก็ฮอนไป มีแต่หินเด้
นี่ค่ะ เพื่อสิขุดได้แต่ละหลุมเนาะ โอ้ย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ สร้างซักเทิงขุดเทิงจ่ม
ไว้
โอ้ เทิงเว้าเนาะ เทิงเว้า เว้าผิด เว้าผิด
ฟัง
<laughs> เทิงขุดเทิงเว้า
รอบเลิกแล้วเนี่ย ผ่าน มันรู้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสคักปานหยังข่อยคนน่ะ ติบ่ได้
ห้ามติแม่นบ่
บ่มีหม่องติเลย เฮ็ดแล้วน่ะ
ไอ้ติมาคนเอา
คนเอารถเดียว คนบ่ได้เด้ติ อุ้ย เหลือแหละ เหลือจนหมดเลยวะ
เลขที่ออก
เจคือขี้มูย้อยแล้วเนาะ บัดนี้เนาะ คือกึกกึกกึกอยู่
เมตร 98
มื้ออื่นลาไข่แล้วเนาะบัดนี้
พอดีลุงเด้อ
แตะมือกันคือตาย
พาจะเล่นน้ำเลย เห็นน้ำบ่ได้ ฮะ
คือภาพกระโดดเนาะ เอ้า ขอแอร์เลยนะ ผู้จัดการ คือว่ามันหันใจบ่ทันน่ะเด้
เฝ้าเมื่อยเด้อ
มันฮ้อน บ่แม่นว่าเมื่อยเด้อเดี๋ยวนี้
มันฮ้อนกระโตนน้ำ
น้ำก็ย่านไข้
เด้ สงสัยลาละไข้ละล่ะ <laughs> กึกๆ อยู่
โอ้ย มันมาบังกันนะ
ลุงศักดิ์ครับ ผมพ้อแจ็คพอตครับ ซอยผมนะครับ
โอ้ย ด็อกเตอร์ จัดการ
ด็อกเตอร์ยังสิบ่รอดแล้ว
ดูดมันน่ะ
นี่ค่ะ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ลุยแกะรั้วตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงหน้าบ้านเนาะ บรรยากาศยามตอนเย็นเนาะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะได้ลุย น่าจะได้ลุยขุดออกพรุ่งนี้นะคะ ก็ช่างก็เร่งมือขุดหลุมลงเสาเนาะค่ะ อากาศก็ฮ้อนเนาะ ลำบากในการทำงาน นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ทุกๆ ท่าน คิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ